พร้อมนะครับ
ครับ คิวผมด้วยยกมือให้ผมด้วยนะ
ครับขึ้นแล้วพูดได้เลย
สวัสดีครับ เซเว่นเซเว่น Report นะครับผ่านทาง Asian Pacific News Online นะครับในช่วงนี้เราจะมาติดตามในเรื่องของเงินกระตุ้นเศรษฐกิจรอบใหม่นะครับหลังจากวิกฤต โควิด สิบเก้า นะครับซึ่งก็เป็นเรื่องที่ประชาชนคนอเมริกันนะครับผู้ใช้แรงงานทั่วไปนะฮะกำลังสนใจติดตามว่าเมื่อไหร่สักทีถึงจะมีข่าวดีๆออกมานะครับก็หลังจากที่ต้นเดือนที่ผ่านมาต้นเดือนตุลาคมที่ผ่านมาทางสภาล่างนะฮะของสภาคองเกรสนะฮะสสนะครับได้มีการโหวตผ่านนะครับด้วย มติ สองร้อยสิบสี่ ต่อ สองร้อยเจ็ด เสียงนะฮะผ่าน Hero Act นะฮะซึ่งจะเป็นเงินกู้ไม่ใช่เงิน เงินช่วยเหลือก้อนใหม่นะครับ สองจุดสอง trillion หรือว่า สองจุดสอง ล้านล้าน ยู เอส ดอลลาร์นะครับเพื่อจะเป็นเงินกระตุ้นเศรษฐกิจให้กับ คนอเมริกันนะครับที่ตกงานหรือว่า อยู่ในภาวะที่ลำบากจากสถานการณ์โรคโควิด สิบเก้า นะครับก็ ตอนนั้นก็มีความหวังกันเยอะเหลือเกินว่าถ้าเงิน สองจุดสอง trillion นะฮะหรือ สองจุดสอง ล้านล้านผ่านเนี่ยนะครับก็เงินที่จะเอาไปใช้อะไรได้บ้างนะครับ ก็คือ จะมีการ อัดฉีดเข้าไปใน โครงการ พี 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 นะครับซึ่งถ้าคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจ ร้านอาหารนะฮะหรือว่าธุรกิจขนาดเล็กทั่วๆไปเนี่ยก็คงจะเคยได้รับแล้วในรอบที่หนึ่งนะฮะเงิน พี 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 นะครับแล้วก็ยังจะคงมียังคงจะมีเงิน หนึ่งพันสองร้อย ยู เอส ดอลลาร์นะฮะซึ่งเป็นเช็คที่เรียกว่า deposit direct deposit payment นะครับเหมือนกับรอบที่หนึ่ง นะครับแล้วก็จะมีอีก หกแสนล้านนะฮะ ช่วยเหลือนะเป็นเงินประกันการช่วยเหลือสำหรับคนตกงานนะฮะอีก สี่แสนสามหมื่นหกพัน ล้านดอลลาร์นะฮะจะเป็นเงินช่วยเหลือให้กับรัฐบาลรัฐต่างๆนะฮะแล้วก็รัฐบาลท้องถิ่นอย่างเช่นนครลอสแอนเจลิสนะฮะนครนิวยอร์กนะครับเพื่อที่จะเอาไปใช้นะฮะในการแก้ไขปัญหานะครับเนื่องจากสถานการณ์โควิดนะครับ อีกส่วนหนึ่งก็คือ สองแสนสองหมื่นห้าพัน ล้านนะฮะจะเอาไปช่วยเหลือในเรื่องของการศึกษาอีก ห้าหมื่นเจ็ดพัน ล้าน ไปช่วยในเรื่องของชายแคร์นะครับหรือว่าในเรื่องของเด็กนะฮะและก็เยาวชนนะฮะช่วยเหลือในเรื่องเด็กนะฮะ แล้วก็มีอีก เจ็ดหมื่นห้าพัน ล้านนะฮะจะเอาไปช่วยปรับปรุงระบบการติดตามข้อมูลของผู้ที่ติดเชื้อโควิดนะฮะรวมทั้งการ ทดสอบนะฮะในเรื่องของการใช้ยาใช้วัคซีนต่างๆอันนี้คือรายการที่ผ่านนะฮะในรอบแรกของสภาล่างนะฮะเมื่อตอนต้นเดือนเมื่อวันที่หนึ่งตุลาคมที่ผ่านมานะครับซึ่ง หลังจากนั้นนะฮะสี่สัปดาห์นะฮะที่ผ่านมา สามสิบ สามสี่ สัปดาห์ที่ผ่านมาก็รอนะฮะเพื่อที่จะให้ผ่านนะครับในสภาสูงหรือสภาซีเนตนะครับซึ่งปรากฏว่าสภาซีเนตเนี่ย เสียงส่วนใหญ่เป็นพรรครีพับลิกันเป็นผู้ครองสภานะครับมีอำนาจในการโหวตเนี่ย ที่จะให้ผ่านหรือไม่ให้ผ่านนะครับซึ่งก็ปรากฏว่าเมื่อมาถึงใน สภาสูงนะฮะหรือว่าสภาหรือว่าวุฒิสมาชิกนะครับ ในวันนี้นะครับ ก็ ปรากฏว่า ยังมีการยื้อกันอยู่นะฮะแล้วก็มีความเป็นไปได้น้อยมากนะครับว่า เงินกระตุ้นเศรษฐกิจก้อนนี้เนี่ยนะฮะ จะผ่านก่อนการเลือกตั้งนะครับมีความเป็นไปได้สูงว่าจะไปจะมีการพิจารณาแล้วก็จะผ่านงบกันเนี่ยฮะหลังวันที่สามพฤศจิกายนซึ่งเลือกตั้งผ่านไปแล้วนะครับซึ่งสาเหตุสำคัญเนี่ยเพราะว่า ผู้นำเสียงข้างมากในวุฒิสภานะครับนายมิช แมคคอนเนลเนี่ยครับแล้วก็ วุฒิสมาชิกของพรรครีพับลิกันระดับสูงหลายคนนะครับ ก็ประเมินกันบอกว่าเงินจำนวนนี้นะฮะมันมหาศาลมากสอง trillion นะฮะหรือว่าสองล้านล้านนะครับมันเกินจากขีดเกินจากสเกลที่ จะ approve หรือว่าจะพิจารณาอนุมัติให้ได้ก็เจรจาต่อรองกันนะฮะทั้งสามฝ่ายทั้งผู้นำเสียงข้างมากในวุฒิสภาทั้งแนนซี่เพโลซีซึ่งเป็น speaker นะฮะของพรรคเดโมแครตแล้วก็ทางรัฐมนตรีกระทรวงการคลังนายสตีเวนมานูชินนะครับคุยกันแต่ว่าก็ยังไม่ได้ข้อสรุปที่ชัดเจนนะครับโดยที่ริพับลิกันก็บอกว่าขอลดยอดได้ไหมนะเพราะว่ามันเยอะเกินไปนะครับซึ่ง ข้อเสนอของทางทางพรรคริพับลิกันบอกว่า มัน เพียงพอสำหรับที่จะเอาไปอุดหนุนธุรกิจขนาดเล็กนะฮะหรือว่า พี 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 อุดหนุนโรงเรียนระบบประกันสุขภาพช่วยเหลือคนตกงานนะครับแต่ว่าที่ ซุกซ่อนมาเป็นของพรรคเดโมแครตที่บอกว่าต้องการที่จะเอาไปช่วยเหลือรัฐบาลทั้งรัฐบาลระดับรัฐหรือว่ารัฐบาลในระดับท้องถิ่นนะฮะหรือว่าเช็คกระตุ้นเศรษฐกิจนะฮะ หรือว่าที่เราเรียกว่า Stimulus check นะ หนึ่งพันสองร้อย นะขอ ไม่ให้ผ่านนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยก็คงจะกระทบพอสมควรถ้าเกิดสมมติยอดสองตัวนี้ไม่ผ่านเพราะว่าผมทราบว่าหลายๆคนที่เป็นผู้ใช้แรงงานนะรอคอยความหวังนะครับว่าเมื่อไหร่จะได้เช็ครอบที่สองนะครับ แล้วก็ แต่ที่แน่ๆเนี่ยมีความรู้สึกว่า พี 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 นะฮะจะผ่านอย่างแน่นอนนะครับอันนี้ก็คงต้องไปรอลุ้นกันอีกครั้งหนึ่งหลังจากวันเลือกตั้งคือวันที่สามพฤศจิกายนนะครับ เรื่องต่อไปที่ เป็นที่จับตามองแล้วฮะแล้วเราจะต้องติดตามกันต่อไปก็คือเรื่องของการเลือกตั้ง ประธานาธิบดีสหรัฐนะฮะวันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมก็เหลืออีก สิบสอง วันนะครับ ก็จะถึงวันเลือกตั้งนะครับวันพรุ่งนี้จะเป็นการดีเบตรอบสุดท้ายที่แนชวิลล์รัฐเทนเนสซีนะฮะเวลาที่ประกาศเอาไว้คือ สามทุ่มนะฮะเวลาท้องถิ่นที่ในแคลิฟอร์เนียก็จะเป็น หกโมงเย็นนะครับก็ มี การวิเคราะห์มีการคาดการณ์ของสื่อต่างๆที่ไปติดตามกันมานะฮะอย่าง New York Times นี่ก็ไปติดตามกันมาว่า strategy หรือว่ากลยุทธ์ของ ผู้สมัครนะฮะที่จะลงดีเบตกันทั้งสองคนเนี่ยนะจะมีหัวข้ออะไรบ้างที่จะใช้เป็น เกมในการที่จะ ริดรอน คู่ต่อสู้แล้วก็จะทำให้ตัวเองเนี่ยได้คะแนนที่ชนะเหนือกว่านะฮะเพราะว่าในตอนนี้เนี่ยนะครับถ้าดูจากโพลของสำนักต่างๆเนี่ย ครับ ไบเดนยังคงนำอยู่นะฮะอันนี้เป็น all national poll นะฮะเป็นโพลของสำนักต่างๆระดับประเทศรวมกันทั้งหมดนะครับไบเดนมีคะแนนรวมระดับประเทศนะฮะทั่วสหรัฐอเมริกา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่เป็น tracking poll นะครับในขณะที่ทรัมป์ตามอยู่ที่ สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็มี undecided นะฮะหรือว่าผู้ที่ยังไม่ตัดสินใจอีก หกจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับบางสำนักก็ให้ไบเดนนำ ห้าสิบสาม แล้วก็ทรัมป์ตามอยู่ สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นวันพรุ่งนี้เนี่ยจะถือว่าเป็นวันสำคัญที่ทรัมป์จะต้องพยายามที่จะต้องรุกเพื่อปรับคะแนนนะฮะเพื่อที่จะให้คนที่ยังไม่ตัดสินใจนะฮะ รีบตัดสินใจแล้วก็เทคะแนนนะครับให้กับเขานะครับซึ่ง ทางคนที่เป็น campaign manager หรือว่าคนที่เป็นนักวางกลยุทธ์ของทรัมป์เนี่ยก็ออกมาเตือนนะครับเตือนแล้วก็ข่าวก็เล็ดลอดมาทางสื่อนะครับบอกว่าสิ่งที่ทรัมป์จะต้องระมัดระวังมากเป็นพิเศษก็คือ การดีเบตครั้งนี้จะทำเหมือนครั้งที่แล้วไม่ได้ เวลาไบเดนพูดเนี่ยต้องฟังห้ามพูดแทรกห้ามรบกวนเขานะครับเพราะว่ามันเป็นภาพลักษณ์ที่ไม่ดีนะครับนอกเหนือจากนั้นเนี่ยหัวข้อที่สองที่ มีการเตือนกันมาเนี่ยฮะก็คือบอกว่าอย่าโจมตีในเรื่องส่วนตัวหรือว่าเรื่องครอบครัวเพราะว่ารู้กันว่า สิ่งที่ทรัมป์จะต้องหยิบยกมาพูดนะจะพูดถึงเรื่องของฮันเตอร์ไบเดนนะฮันเตอร์ซึ่งเป็นลูกชายของไบเดนเนี่ยนะครับว่า ธุรกิจเนี้ยมีธุรกิจอยู่ที่ใน Eastern Europe นะครับแล้วมันเกี่ยวข้องกับเรื่องของผลประโยชน์ทับซ้อนในฐานะของคนของรัฐบาลอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ขอให้ใช้ความระมัดระวังนะครับเพราะว่าถ้าการโจมตีกับสมาชิกในครอบครัวเนี่ยมันจะเป็นผลเสียคนอเมริกันเนี่ยรู้กันอยู่ว่ามีนิสัยที่ห่วงใยและก็รักครอบครัวการโจมตีสมาชิกในครอบครัวเนี่ยมันจะทำให้เกิดแรงเหวี่ยงนะครับคือจะมีคะแนนสงสารเกิดขึ้นกับไบเดนได้นะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่ทรัมป์จ้อง ที่จะโจมตีนะครับก็คือประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของการ เรื่องของ Supreme Court นะครับหรือว่าศาลสูงนะครับซึ่งที่ผ่านมานะไบเดนเคยมีการ ไบเดนและก็พรรคเดโมแครตนะฮะเคยมีการพูดนะฮะในทำนองบอกบอกว่าถ้าเกิดสมมติว่าจำนวนขององค์คณะผู้พิพากษาในศาลสูงเนี่ยนะมันไม่สมดุลกันเนี่ยนะฮะ ก็ควรที่จะมีการเพิ่มจำนวนองค์คณะนะฮะจากเก้าอาจจะเพิ่มเป็นสิบเอ็ด สิบสองเพราะว่ารู้อยู่ว่า องค์คณะผู้พิพากษานะเก้าคนเนี่ยนะครับ อยู่กันตลอดชีวิตถ้าไม่ตายนะฮะหรือว่าไม่ลาออกไม่สมัครใจลาออกนะก็อยู่กันไปได้เรื่อยๆอยู่กันยาวเลยซึ่งอันนี้เนี่ยมันจะมีผลอย่างมากกับการนโยบกำหนดนโยบายและก็ทิศทางของประเทศในเรื่องต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสังคมนะฮะนโยบายการทำแท้งนะฮะซึ่งมันก็มีความคิดที่แตกต่างกันสองขั้วสองพรรคเนี่ยไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะฮะการประกันสุขภาพมันก็ไม่เหมือนกันคิดต่างกันอย่างสุดโต่งนะครับเรื่องของ การ สังคมเรื่องของสังคมนะครับ เรื่องของศาสนาฮะ ซึ่งพวกนี้เนี่ยนะฮะ เมื่อมีความขัดแย้งจนถึงที่สุดเนี่ยมันก็จะต้องไปตัดสินกันที่ ที่ Supreme Court นะครับแต่ตอนนี้เนี่ยนะฮะจำนวนขององค์คณะผู้พิพากษาในศาลนะครับมีสัดส่วนของพรรครีพับลิกันเนี่ยนะฮะเป็นจำนวนที่มากกว่านะฮะแล้วตอนนี้ พรรค รีพับลิกันเนี่ยกำลังเสนอชื่อคนใหม่เข้าไปอีกคนหนึ่งนะฮะซึ่งเพิ่งเพื่อมาแทนคนที่เพิ่งเสียชีวิตไปเมื่อประมาณหนึ่งเดือนที่ผ่านมานะฮะยังอยู่ในขั้นตอนของการนำเสนอชื่อและก็คาดว่าจะมีการตัดสินนะฮะหรือว่าการชี้ขาดในสัปดาห์หน้านะครับซึ่ง ไอ้เรื่องนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับของ ประเด็นที่ ไบเดนเนี่ยเคยพูดบอกว่า ถ้าเกิดสมมติจำนวนของ องค์คณะผู้พิพากษาของ ศาลเนี่ยนะฮะมีจำนวนคนที่มาจากพรรครีพับลิกันมากเนี่ย เราลองมาคิด คำนึงดูว่าจะเป็นไปได้ไหมที่เราจะเพิ่มองค์คณะให้มันมากขึ้นเพิ่มสัดสัดส่วนอาจจะเก้าจะเพิ่มเป็นสิบสองอันนี้ก็จะเป็นประเด็นที่ทรัมป์นะฮะจะนำมาใช้ ในการโจมตีอีกครั้งหนึ่งในเรื่องของ expansion นะฮะหรือว่าการขยายขอบเขตขยายจำนวนขององค์คณะผู้พิพากษานะครับเป็นหัวข้อที่จะมีการโจมตีอีกครั้งหนึ่งนะฮะสำหรับ วันพรุ่งนี้นะฮะก็ต้องมาติดตามกันต่อไปนะครับส่วนของ พิธีการนะครับพิธีการในวันพรุ่งนี้นะฮะ กรรมาธิการจัดการ นะฮะการดีเบตนะฮะซึ่งเป็นหน่วยงานที่เป็นองค์กรคล้ายๆกับองค์กรอิสระได้รับเงินช่วยเหลือนะฮะจากรัฐบาลนะฮะก็เรียนรู้บทเรียนจากครั้งที่ผ่านมาซึ่ง ทรัมป์เนี่ยนะฮะมีการแทรก ในระหว่างคู่สนทนานะคู่ดีเบตเนี่ยกำลังอภิปรายหลายครั้งหลายหนนะฮะครั้งนี้ก็จะมีการปรับกติกานะจะมีการใช้ไมโครโฟนนะฮะที่สามารถที่จะปิดได้ ในระหว่างที่ยังไม่ถึงคิวที่จะพูดนะฮะไมค์ก็จะถูกปิดไปนะฮะพอถึงจังหวะที่พูดนะฮะถึงจะเปิดไมค์ให้ได้เพื่อกันการพูดแทรกนะฮะซึ่งก็เป็นการเรียนรู้จากการแก้การแก้ไขปัญหาจาก สิ่งที่ ประสบการณ์ที่ผ่านมานะครับโดยครั้งนี้นะฮะ คนที่จะเป็น moderator หรือว่าผู้ดำเนินรายการบนเวทีนะฮะจะเป็นคริสเตนเวลเกอร์นะฮะน่าคุ้นๆถ้าใครดูช่อง เอ็น บี ซี หรือช่อง เอ็ม เอส เอ็น บี ซี บ่อยๆนะจะเป็นผู้สื่อข่าวประจำทำเนียบขาวนะฮะถือว่าเป็นคนที่เก่งเลยทีเดียวนะครับเป็น นักรบนะฮะในสนามทำเนียบขาวใน ในในเรื่องการเมืองสหรัฐนะฮะอยู่มาหลายปีนะตั้งแต่ เอ็น บี ซี แอล เอ จนกระทั่งไปประจำที่สำนักงานใหญ่นะครับมีความรู้เยอะทีเดียวคริสเตนจะเป็นคน moderate นะฮะหรือว่าเป็นคนที่นำการ นำการ ดีเบตในวันพรุ่งนี้นะครับ ก็ติดตามรับชมร่วมกันนะครับถ้าเป็นไปได้เราจะพยายามที่จะจัด บรรยายนะฮะจัดบรรยายหรือจัดจับตาในเรื่องของการดีเบตไปพร้อมๆกันเพื่อที่จะนำเสนอข้อมูลให้คนไทยนะฮะ พี่น้องประชาชนคนไทยที่อยู่ในสหรัฐอเมริกานะซึ่งอาจจะไม่มีความเข้าใจใน เรื่องของการดีเบตเท่าที่ควรนะฮะจะได้ติดตามจะได้เข้าใจพร้อมกันก่อนที่จะมีการตัดสินใจโหวตณวันนี้เหลืออีกสิบสองวันครับแต่อันที่จริงแล้วนะฮะจำนวนของผู้ ลงคะแนนล่วงหน้าไปแล้วนะครับมีมากกว่าล้านคนหลายล้านคนแล้วครับแม้กระทั่งในแคลิฟอร์เนียนี่เหมือนกันนะครับเพราะว่าในการโหวตเนี่ยมันไม่ใช่โหวตเฉพาะ ประธานตำแหน่งประธานาธิบดีอย่างเดียวมันมีตำแหน่งอื่นๆด้วยนะครับรวมทั้ง prop นะฮะหรือว่าข้อเสนอหรือว่าญัตติที่ทางรัฐบาลท้องถิ่นนะชุมชนนะเสนอขึ้นมานะฮะซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของ funding นะเรื่องของงบประมาณ เพื่อที่จะขอใช้จ่ายนะครับก็ขอเรียกว่าโหวตฉันทามติของผู้ออกสิทธิ์ผู้มีสิทธิ์ออกเสียงนะครับว่าจะให้การรับรองบ้างหรือไม่นะซึ่งเราจะนำมาพูดคุยกันในครั้งต่อไปในเรื่องของ prop นะฮะโดยเฉพาะในแคลิฟอร์เนียนะครับซึ่งมี prop ที่ถูกนำมาเสนอให้กับ ผู้มีสิทธิ์ออกเสียงในแคลิฟอร์เนียนะฮะได้ร่วมกันโหวตนะฮะอยู่หลาย prop ซึ่งมีมีความที่น่าสนใจและเกี่ยวข้องกับเราโดยตรงนะฮะโดยเฉพาะในเรื่องงบประมาณเพราะว่าถ้าการตัดสินใจผิดหรือถูกนะครับ มันก็จะเกี่ยวข้องกับเงินในกระเป๋าที่จะถูกรัฐบาลนะฮะ ดึงออกไปนะในรูปของเงินช่วยเหลือไปฟันใน องค์กรหรือว่าหน่วยงานต่างๆนะครับก็มาติดตามกันต่อไปนะครับ วันนี้ The seven seven Report นะฮะและ The Asian Pacific News Online นะฮะคงต้องขอลาไปก่อนแล้วก็กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะในเรื่องของการดีเบตนะฮะอาจจะเป็นพรุ่งนี้หรือว่าอาจจะเป็นหนึ่งวันหลังจากนั้นนะครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ